พี่ เสียงแหบแล้ว
ใช่ใช่
ชั่วโมงครึ่ง
ครับ
ไปนะ
ครับผม
อาค่ะลาซาด้าสิบเอ็ดสิบเอ็ดค่ะ
Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด ครับผมบอกเลยว่าอยู่ข้างคนถูกถูกกว่าแน่นอนครับ Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับผมมีคูปองส่วนลดสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทครับผมส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำและแน่นอนนะครับว่าการันตีความถูกครับ
ตอบโจทย์พี่เหมือนกันเป็นสายช็อป
ใช่ครับ ก็ช้อปปิ้งอยู่แล้ว แล้วก็ช้อปปิ้ง Lazada ตลอดครับผม ปีนี้แคมเปญใหญ่สุดของ Lazada เลย สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับผมก็อยากฝากทุกคนให้ไปช็อปกันนะครับ บอกเลยว่าคุ้มจริงๆ แล้วก็ส่วนลดเยอะจริงๆครับผม ถูกกว่าอยู่ข้างคนถูกแน่นอนครับ
เออสำหรับกิจกรรมวันนี้เป็นยังไงบ้าง
กิจกรรมวันนี้
ใช้พลังแค่ไหน
ใช้พลังหมดแล้วพี่ เสียงแหบแล้ว
เออตอนแรกคิดว่าจะขนาดนี้ไหมคะ
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะขนาดนี้ คิดว่าจะแบบโอเคใสๆแบ๊วๆพอเจอของจริงก็คือทุกคนก็คือเอาเป็นเอาตายกัน
อ่า อ่
อ่
มาก
าเขาใช้
า
แต่ไม่ ครับ
เขาใช้หลายศาสตร์มากเมื่อสักครู่
หลายศาสตร์มากคิดแทบไม่ทันแล้ว ตอนนี้ก็คือแบบว่าจะเป็นลม
จริงๆ
เออ
เริ่มปวดหัว
เรามีอะไรจะบอกถึงหัวหน้าทีมฝั่งนู้นไหมที่เขายกมาทั้งคณะมาเลยคณะวิทยาศาสตร์คณะ
อ่าเขามีสุเศรษฐศาสตร์ด้วยนะเมื่อกี้เขา
ก็คือต้องยอมใจเขา เขาไปทำแบบว่าสคริปต์แยกมาเลยนะ
เออเหรอ
อ๋อเหรอ
เขาไม่ทำสคริปต์ตัวเองนะ ที่เขาอ่านเนี่ยก็คือสคริปต์แยกที่เขาเขียนมาเอง
ในมือถือ อ่า
เออ
เออ
แต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าแบบ fair game เจอกันงานหน้าเสิร์ฟพี่เต
อ่าฮะ เออลูกทีมเราล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
เออ
ตอนก่อนก่อนที่จะเริ่มแบบพี่ปายเรากังวลคนไหนสุด
ไม่กังวลไม่กังวล แต่ว่ารู้สึกว่า คือตอนแรกเนี่ยมั่นใจว่าทีมเรามาเพื่อแบบมาเพื่อชนะแน่นอน
อ่า
เออ
พี่เกดไม่ได้มาเล่น
อ่า
เออ สรุปแล้วพี่เกดไปไหนแล้ว
ๆ พี่เกดเหนื่อยแล้ว สรุปก็คือโอเค แพ้ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าแบบเราชนะใจทุกๆคนแน่นอนเออ
อ่า
เออแล้วอย่างทีมนู้นก่อนที่จะอภิปรายเรากังวลใครนอกจากพี่เตแล้ว
เรากังวลใครจะน่าจะเป็นแบบว่าพิมพ์วสุ
อ่า
เพราะว่าน้องพิมพ์วสุแบบค่อนข้างจะเป็นแบบเด็กที่สุดแล้วก็
อ่า
active ที่สุด
อ่
อ่
เออ
า
า
แต่ว่าเห็นแล้วก็เฉยๆอ่ะ
อ่ากังวลเอเอไหมคะ
เออ
เอล่ะครับเป็นกำลังใจให้เอเสมอ
เออ
พีพี support เอเสมอ
เออ
อ่าได้ร่วมงานกับน้องๆบาสเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ได้มีโอกาสร่วมงานน้องๆบัสหลาย ๆ งานแล้วครับผมก็พอมาวันนี้กับ
ค่ะ
Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด ด้วยก็รู้สึกว่าสนุกมาก ๆ ครับ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ทุกคนอาจจะไม่มีใครได้เห็นกันหมายความว่าไม่เคยมีใครแบบเห็นมาก่อนที่เรามานั่งดีเบตกันอะไรอย่างงี้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดีมาก ๆ ครับผมแล้วก็
เหมือนพี่ยงส่งมาให้เรา train นะ
อะไรนะ
ส่วนพี่ยงส่งมาให้เรา train
เขาส่งมาให้เรา train
พี่ยงส่งมาให้เรา train
เออ
บอกเลยว่า เองต้องไปฝึกอีกเยอะค่ะพี่ยง
หมายถึงพี่ยงเลยน้อง
หนู
ไปถึงหนูต้องไปฝึกอีกเยอะ
อ่า
ได้เดี๋ยวพี่จะรับดูแลมาคริสให้เป็นพิเศษพี่ยงอ่า
อ่า ยังคงน่าเอ็นดูเสมอ
น่าเอ็นดูเสมอครับก็รักรักน้องแบบรักน้องเท่ากันทุกคน
อ่าแต่
แต่อาจจะสนิทกับมาร์กไงช่วงหลังๆอ่ามีโอกาสได้เจอกันแบบว่าคุยกันเยอะครับผมน้องขุนพลพี่ก็รัก
อ่า
อ่า
น้องไทยพี่ก็รัก
อ่า
น้องเน็กพี่ก็รัก
โอ้หลายคนนะ
นี่จะหมดจะครบแล้วพี่พีเออ
เกือบครบแล้วสิบสองคน
จริงๆดูแลยากไหมกับน้องๆสิบสองคน
เออ
น่ารักมากครับน่ารักมากไม่ดูแลยากเลยแบบไม่มีใครดื้อเลย
เออ
ไม่ดื้อเลย
ไม่ดื้อเลย
ปวดหัวมะปวดหัวมะ
ไม่ปวดหัวเลย
เอ อ
เออ
แบบทุกคนแบบน่ารัก
เออ
เป็นกันเอง
อ่า
เออ
อันนี้คือจากจากใจเลย
น่ารักครับน่ารัก จากใจน่ารักเขาเป็นคนน่ารัก
ดูหน้าก็รู้แล้วจริงใจจะตายไปอ่ะ
น้องนั้น ไม่กังวลเลย
เออ
เออ
ครับผม
อยากจะไปทำกิจกรรมวันหนึ่งกับพวกเขาสิบสองคนมาพร้อมๆกันนะ
เออ
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปครับผมก็รู้สึกว่าอาจจะเป็นแบบอะไรที่แบบสนุกดีครับได้อยู่กับน้องๆได้รู้สึกว่าแบบเหมือนแบบได้ย้อนวัยไปอีกครั้ง
อ่ะ อ่าทำหน้าที่พี่เลี้ยงอะไรแบบเนี้ย
เออ
ทำให้พี่เลี้ยงน่ารักครับผม
ได้ไหม
คิดว่าใครเลี้ยงง่ายสุด
อ่า
ใครเลี้ยงง่ายสุดเหรอครับ น่าจะเป็นน้องเอ
อ่า
น้องเอน่าจะเลี้ยงง่ายสุด
อ่า
เพราะว่าน้องเอแบบว่า อะไรก็ได้ครับพี่
อ่า
ถามอะไรก็ครับ
อ่
อ่า
แบบเอชอบไหมครับ
า
ไม่ชอบหรอครับ
อ่า ดูเหมือนเรากลัวๆเก่ง
ครับอย่างเดียว ครับอย่างเดียวครับผม
อ่าแสบ
ๆอ่าแล้วใครยากสุด
แสบสุดนะฮะ
เอ่อน่าจะน้องมาร์ค
อ่า
มาร์คตื่นหน่อย
อ่า
มาร์คชอบไหม
อืม
หลับ
ไหวไหมคะ
คิดว่าไหวอยู่ครับ
<laughs> ไหวอยู่เหรอ
เราดูเลือกชอบแต่ละคนก็คือสุด
<laughs> แต่ละคน
น่ารักน่ารักครับผม
สุดแต่ละทาง เออถามถึงเรื่องบล็อกที่กับคน
ครับ
เป็นยังไงบ้างกับคำถามแต่ละคำถาม ที่พีพีก็ไปไม่ถูกเหมือนกันอย่างที่น้องถาม
ก็คือน้องขุนพลแบบว่าโตเร็วมาก
อืม
เนอะพี่พี่ก็ตามไม่ทันเลย
เออ
ถามอะไรก็ไม่รู้เรื่องความลงความรักพี่จะไปตรงไปตอบอะไรเขาได้ไปตรง
เออ
เออ
ไปตอบความลงความรัก
เดี๋ยวไปไปต่อ เออ
เออเขาบอกว่าเขาหล่อขึ้นเราว่ายังไงเราไม่
ครับผม เขาหล่อขึ้นเขาหล่อขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าพอได้ทำงานกับเขาแล้วแบบเหมือนเขาโตขึ้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นแบบอีกเคมีนึงแล้วก็รู้สึกว่าเออน่ารักประทับใจที่แบบได้มีโอกาสร่วมงานกับน้อง
อะไรทำให้รู้สึกว่าเขาโตขึ้นคะ
เออ
น่าจะด้วยประสบการณ์มั้งครับรู้สึกว่าแบบเหมือนพอเขาทำงานไปหลายๆงานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบกล้ามเขาดูใหญ่ขึ้นนิดนึง
โอ้
อ่าอ้อมสัมผัสมาแล้ว
โห
ไม่ครับมันแบบเห็นด้วยตาเปล่าเลยยังไม่ทันได้โดนเลยก็รู้สึกว่าอุ้ยมันดูแน่นขึ้น
เออ
แบบตัวใหญ่ขึ้น
เออ
อ่าเขาจะว่าเขาจะแบบรู้ว่าเออผมเปลี่ยนไปยังไงบ้างผมโอเคขึ้นไหมอะไรเงี้ยพี่พีพีตอบไม่ค่อยจะแบบเต็มปากเต็มคำ
เอ่อเปลี่ยนทุกอย่างไปในทางที่ดีขึ้นอ่
อ่
เอ
า
อ
า
รู้สึกไงพอภาพมันออกมาหลายคนจิ้นแบบว่าย้อนกลับไปตอนที่เราร่วมงานกันแรก
กลับมาจี
ดีใจครับที่แบบเหมือนหลายๆคน remind ถึงแบบแปลรักฉันด้วยใจเธอด้วยแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่แบบเหมือนทุกๆคนแบบให้การ support เพลงนี้ดีมากๆขอโทษละกันครับผมก็รู้สึกว่า ก็ happy มากๆกับ feedback ที่ได้รับมาครับแล้วก็ดีใจมากๆที่แบบว่าได้แบบเหมือนได้ไปเที่ยวกับน้องขุนพลด้วยแล้วก็ได้พี่ยงเอ่อกลับมากำกับ เอ็ม วี ตัวนี้ให้ด้วยครับ
คนพยายาม cap moment ต่างๆเยอะเลยเหมือนกันพี่เป็นไงบ้างคะ
ครับ ก็ ก็ไม่รู้สินะ
อ่า
พี่ก็ต้องเล่นไปตามบทบาทนะครับผม
ๆอ๋อเหรอ
อ่า
ใช่เล่นไปตามบทบาท
เอาที่ไปวอล์กนี่คือบทบาท
บทบาทเมื่อกี้ที่พูดทั้งหมดก็คือบทบาท
คุณนักแสดงท่านหนึ่ง
เออความจริงคือพี่ก็คือแบบไม่รู้จะพูดอะไร
อ่าพอสัมผัสแล้วมันก็หยุดเลยอย่างเงี้ยเหรอฮะ
หยุดเลยเดี๋ยวเดินออกไปปุ๊บก็เป็นอีกคนแล้วออกไปปุ๊บพี่ก็กะว่าจะกลับบ้านไปสวดมนต์เลย
อ๋อเหรอ อ่าธรรมะธรรมโม
อ่ะส่งบทสวดมนต์มาเลยตรงนี้
สาธุเออ อันจริงๆเราเราเราเห็นน้องๆบาสเองและทุกคนเองเขาเขาได้เติบโตในเส้นทางศิลปินเยอะมากๆเลยเหมือนกันพี่เองรู้สึกยังไงบ้าง
โหดีใจมากๆครับ ก็รู้สึกว่าเห็นน้องๆตั้งแต่รายการ เจ็ดแปดเก้า Survival แล้ว แล้วก็ไม่ใช่แค่น้องๆวง BUS วง DICE ด้วย แล้วก็รู้สึกว่าเออพอน้องๆได้แบบว่ามา perform จริงๆ ได้มีโอกาสดูน้อง perform ด้วย ได้ไป support น้องๆที่เชียงใหม่มาด้วย ก็รู้สึกว่าเออน่าประทับใจมากๆ แล้วก็พี่ว่าพี่พี่ภูมิใจในตัวน้องๆมากๆนะครับทุกคนเลยภูมิใจแทนพี่ยงด้วย ภูมิใจแทนแฟนๆด้วยที่เหมือนว่าเขาได้แบบว่ามาดูศิลปินที่ที่มี passion จริง ๆ แล้วก็ทุกคนเก่งแล้วก็มีความสามารถครบด้านจริงๆครับ
จริงๆพี่ยงเขาใช้ทฤษฎีเดียวในการสอนมาสอนพีพียังไงหรือสอนวัดอย่างนั้นไหมหรือว่าคนละอย่างเลย
ก็ไม่รู้ว่าเขาสอนยังไง แต่ว่าเขาก็เขาก็ พี่ว่าทางพี่ยงอะไรเงี้ยเขาก็จะเคารพในตัวเด็กเสมอ แล้วก็ เขาก็จะให้ space เราในการแบบว่าไม่ว่าจะ input ทุกๆอย่างลงไปในสิ่งที่เราจะทำไม่ว่าจะ เอ็ม วี ด้านงานแสดงอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าพี่พี่ยงเขาแบบว่าค่อนข้างฟรีในเรื่องนี้มากมันคงเป็นจุดนี้มั้งครับที่แบบมันเลยทำให้แบบเด็กๆทุกคนแบบว่า enjoy กับการทำงานมากๆ แล้วก็มีผลงานที่ดีออกมาให้ทุกคนได้ดูกัน
มันมีสิ่งที่เขา fix กันไหมครับว่าแบบว่านี่คือคำสอนที่เราควรจะต้องทำเสมอๆในฐานะศิลปินเอง
ที่ที่สิ่งที่ สอนทุกๆรุ่นมาอย่างเงี้ย
เขาก็สอนพี่เยอะนะ แต่พี่ก็ไม่ค่อยทำ
อ่า แล้วจำได้ไหมตอนนั้น
ทำบ้างไม่ทำบ้าง
จำได้ไหม
ครับพอจำได้เลือนๆเลย
น่าภูมิใจ
น่าภูมิใจ ผลผลิตที่น่าภูมิใจของพี่ยงค่ะ
อ๋อยกเป็นยกเป็นยกเป็นอย่างเงี้ยเหรอ อ่ะสุดท้ายแล้วอากาศหนาวแล้วยังเหงาอยู่ไหมคะลูก
อากาศหนาวแล้ว ค่อนข้างร้อนนะ
อ่า
แต่เราใส่ชุดมาให้เกียรติที่เออ
เห็น เห็นกรมอุตุบอกว่าเข้าหน้าหนาวแล้ว
เออ
ประหลาดใจมาก ประหลาดใจมาก แต่ว่า ก็ยังหนาวใจอยู่นิดหน่อย
อ่า
อ่า
หนาวหรือเหงา
หนาวด้วยเหงาด้วย
เออมันต้องมีวิธีแก้เหงายังไง
เอ่อวิธีแก้เหงาเหรอครับ อยู่กับคนที่เรารัก
แต่
อยู่กับครอบครัว
อ่าแต่ถ้าคนที่เรารักไม่อยู่จะต้องทำยังไง
เอ่อ สวดมนต์
สวดมนต์
ทำบุญ
เออ
ทำงานเยอะๆ
อ่า
ผู้จัดการชอบให้รับงานเยอะ
อ่าแต่ว่าเขาดาวนี่ก็คือ
ทำงาน
ๆรับงานเยอะๆ
อ่า
เขาดาวเหรอครับ จะเล่นกับใครอ่ะ
อ่า
หรือไปเจอกันที่ต่างประเทศ
งงไปหมดแล้วเนี่ย สรุปเรื่องไหนนะครับ
เรื่องอะไรกันแน่
มีมีที่ต่างประเทศด้วยอันหนึ่งครับผม
อ่า
มีที่สิงคโปร์ครับ แล้วก็ที่ไทยก็มีด้วย แต่เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันครับว่าเอ่อจะไปขึ้นที่ไหนแล้วก็ขึ้นกับใครครับ
อ่า อยู่ดีก็ไปด้วยโอ๊ย
เขาบอกรอติดตามพี
เอ่ อ
เล่นกับบิวกิ้นอีกแล้วเหรอเนี่ยห้าปีแล้วมั้งกับเธอเนี่ย
เบื่อเหรอทำหน้า
เบื่อแล้วเมื่อไหร่เธอจะกลับมาเนี่ย
บอกฉันหรือบอกบิวกิน
บอกบิวกิ้น
เออ
รอเคลียร์งานเต็มไปหมดแล้วเนี่ยเธอ
อ่ะสุดท้ายแล้วฝากกดวันนี้
ได้ครับ ก็ไปกดกันได้เยอะ Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับผมย้ำแบบโปรโมชั่นกันอีกทีว่า คูปองส่วนลดสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำและการันตีความถูกแน่นอนครับ Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด ครับ
เอ
ขอบคุณครับ
๊ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอินเสิร์ตก่อนค่ะ